สวัสดีค่ะ ตูนนี่83 นะคะ วันนี้ผมมายุ่งแบบนี้ก็แน่นอนนะคะ จะมาทำผมให้ชมกันนะคะ โดยตูนได้รับภารกิจหรือ mission มาจาก LE'SASHA นะคะ ให้ทำภารกิจร่วมกับ 3S หรือ Sisme นั่นเองนะคะ ตูนก็ใช้ตัวนี้แน่นอนนะคะ เป็น LE'SASHA Wet to Dry นะคะ เป็น Tourmaline ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะลองทำ1ทรงก่อน เพราะตูนต้องทำทั้งหมด 3 ทรงนะคะ แต่ในวิดีโอนี้ก็จะเป็น 1 ทรงแรก ซึ่งตูนก็มีทรงในใจแล้วล่ะที่เลือกมาก็ลองติดตามชมกันดูนะคะ ว่าจะเป็นทรงไหนและมีความถูกใจมากน้อยแค่ไหน ลองชมกันเลยค่ะ หนีบธรรมดานะคะ ให้ผม แห้ง
Dark and dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia.
เอาละค่ะ พอผมเริ่มแห้งหมาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำผมทรงวินเทจกันเลย อาจจะดูสาวหวานขึ้นเล็กน้อย โดยที่ตอนนี้นะคะ เราจะปรับอุณหภูมิของเจ้า Wet to Dry เนี่ยเป็นที่ 200 เพื่อให้ได้ความร้อนพอที่จะมาม้วนผมเรานั่นเอง แล้วก็จะยกโคนผมขึ้นนะคะ ก็หนีบ พร้อมยก โคนทิ้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนข้อมือ แบบนี้ จะเห็นวอลลุ่มของด้านฝั่งนี้ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการทำปรับช่วงนี้ให้เป็น หยิกเล็กน้อยนะคะ มีเคิร์ฟนะคะ เราก็จะทำการหมุน แล้วก็ทิ้ง ไว้สักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะมีโค้ง อยู่ตรงช่วงนี้ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการที่เราจะ ทำให้มันฟูโดยการจับพองนะคะ ค่อยๆขยับมือลงมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยไม่ได้หักเป็น ตัวหนีบนะคะ ลองมาทำฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ขยับเล็กน้อยนะคะ เพื่อม้วน ผม นี้ ตรงนี้นะคะ เราก็ให้ดูวินเทจเล็กน้อยด้วยการ ม้วน ช่วงหน้าม้านะคะ เอาล่ะ เราก็เริ่มได้วอลลุ่มออกมาแล้วเนาะ สังเกตได้เลยค่ะว่าผมที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ดูแห้งกรอบนะคะ มันจะดูผมเงาแล้วก็ดูมีสุขภาพดีเลยแหละ เอาล่ะ คราวนี้ ก็ได้ ลอนคร่าวๆแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการจับลอนให้อยู่ทรง จากนั้นตุ๊กก็จะใช้เป็นตัวฟูอารีนะคะ เป็นแว็กซ์ นั่นเองเพื่อจับให้ผมเป็นลอนก็ ใช้ประมาณนี้ แล้วก็ถูกับมือนะคะ แล้วก็ยกผมขึ้น เน้นตรงช่วงขยำนะคะ ตรงช่วง ปลายผมนะคะ ก็อาจจะใส่ชุดแต่งตัวให้เข้ากับผม เดี๋ยวตูนไปลองแต่งตัวหวานๆมาละกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุค Vintage Chic ของตูนนะคะ ซึ่งก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยเป็นเดรสนะคะ ลายดอกไม้นะคะ แต่ลดความหวานลงด้วยกั๊กแบบนี้ โดยที่ลอนผมนะคะ ตอนนี้ตูนไปหา prop เพิ่มเป็นเจ้าโบนะคะ เป็นที่คาดผมโบนี้เพื่อทำให้ผมดูเนี่ยมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ดูไม่จืดไม่ชืดเกินไปนะคะ เจ้าลอนนี้นะคะทำลอนจาก Lesasha Wet to Dry ตัวนี้นั่นเองตัวเดียวเลย สามารถม้วนนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ผมตรงก็ได้นะคะ หลังจากที่เราทำลอนแล้วเนี่ย เราจะคลายลอนเล็กน้อยนะคะ โดยการใช้แว็กซ์นะคะ แล้วก็ขยำเพื่อให้ลอนเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ดูเหมือนคนผมหยิกอยากสกธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าเราอยากได้ลุคที่มัน Vintage Chic แบบนี้นะคะ เราก็สามารถหา prop ต่างๆมาใส่ได้ อย่างตัวนี้ก็มีเจ้าแว่นตัวนี้มาช่วยทำให้ลุควินเทจดูครบมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามตูนนะคะ กับโปรเจกต์นี้อีก 2 วิดีโอนะคะ จะมีใน channel ของตูน YouTube Channel นะคะ ตูนนี่83 กับ channel อื่นๆของ LE'SASHA ก็จะมี วิดีโอแบบนี้ให้ชมกันนะคะ วันนี้ยังไงตูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับลุค Vintage Chic นะคะ หวังว่าคงจะชอบกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย